อ่ะมีเรื่องวุ่นๆของเสี่ยเจ้าของร้านมือถือท่านหนึ่งนะครับที่มักจะไปใช้บริการพริตตี้ในร้านนวดเป็นประจำ
ค่ะ อืม
นวดอะไรบ้างผมก็ไม่ลงรายละเอียดแล้วกันแต่นวดครั้งหนึ่งเนี่ยค่าตัวประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย
โอ้
เสี่ยบอกว่าคนนี้สวยมากเป็นเบอร์ต้นๆของร้านนวดร้านนี้เลยนะฮะแล้วก็เหมือนฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็พยายามตีสนิทด้วยเหมือนอยากมาดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ตัวท็อปอืม ค่ะ
จากค่าตัว เจ็ดพันห้าร้อย ต่อครั้งเนี่ยก็กลายเป็นแบบเริ่มของเงินของเงินอะไรประมาณแบบนี้
อืม
คุณผู้ชมสุดท้ายมีการนัดชวนกันไปที่ห้อง
อือฮึ
ของน้องพริตตี้สาวสวยคนนี้นี่นี่คนนี้ในรูปเนี่ยนะฮะน้องเนี่ยเคยให้เสี่ยเนี่ยโอนเงินให้น้องต่อหน้าต่อตา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่น้องจะจำรหัสเข้าแอปพลิเคชันธนาคารของเสี่ย
อืม
แล้วครั้งที่ไปเจอกันที่ห้องของพริตตี้คนนี้
อือฮึ
เสี่ยเหมือนกับพอทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วหลับ
ค่ะ
น้องก็เอามือถือเสี่ยเนี่ยเข้าแอปธนาคารแล้วก็โอนเงินครั้งละ สี่หมื่นเก้าพัน บาท
โอ้
ทั้งหมดรวมแล้วคือ ล้านแปดครับ
โอ้โฮ
วันนี้ล่าสุดเสี่ยคนนี้ก็เลยมาที่สายไหมต้องรอดมาร้องขอความช่วยเหลือกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนั่นเองเดี๋ยวต้องตามเรื่องนี้ต่อน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
สองล้านอ่ะ
อื้อฮือ ความสวยนะ
ครับ